เห็นว่าอัปเดตรอบนี้เป็นการช่วยเหลือกวางผมเลยเข้ามาเล่นดูสักหน่อย แล้วในตอนนี้ครับผมเอาไซบอร์กมาเล่นนะ ถึงจะเป็นไซบอร์กยังไงอันดับแรกก็ต้องตัดไม้ก่อนอยู่ดี เพราะเราจะต้องเพิ่มเวลแคมป์ไฟให้ได้ไวที่สุดครับ และไอวิธีช่วยเหลือกวางเนี่ยผมไปดูมาแล้วนะ คือเราจะต้องหา bandage มาครับ2อันเนาะ แล้วก็เนื้ออีกเยอะๆเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูสภาพกวางนั่นครับนอนอยู่ตรงนั้นเลยทรงเดียวกับหยำฉาเลยเนี่ย แล้วถ้าเกิดถามว่าทำไมกวางมันถึงมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย เพราะมันไปสู้กับปีศาจตัวหนึ่งมานะ แน่นอนครับอัปเดตหน้าเราได้เห็นมันแน่ แล้วหลังจากพูดถึงกวางมานานตอนนี้ครับผมเพิ่มเวลแคมป์ไฟมาถึงเลเวล3แล้ว ก่อนที่จะถึงเลเวล4ผมก็ได้ไปเก็บของที่อยู่รอบๆตัวกวางมาก่อนนะ ที่มันเป็นก้อนสีชมพูนี่แหละครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปทิ้งนะอันนี้ได้ใช้แน่นอน และสิ่งต่อไปที่เราต้องทำครับก็คือการหาเนื้อ ซึ่งไซบอร์กแม่งก็ยิงแรงอยู่แล้ว ทีนึงนี่แบบเกือบหมดหลอดอะแล้วเราก็ไม่ใช่เก็บเนื้อไว้ให้กวางกินอย่างเดียวนะเราต้องเก็บไว้ให้เรากินด้วยนะและในช่วงเช้าครับเจ้า trader ก็โผล่มาหาผมแล้ว แล้วก็เอาเท้ากระต่ายไปให้มันนะและสิ่งแรกที่ผมเลือกใน trade นี้ก็คือกระเป๋าครับ เพราะว่าผมจะได้เก็บของได้มากขึ้นนะ และในตอนนี้นะผมจะต้องออกไปหา bandage แล้วครับ เพราะผมอยากรู้ว่าการช่วยเหลือกวางเนี่ยมันจะทำอะไรให้เราได้ ซึ่งอันดับแรกครับตอนนี้เราก็ต้องเพิ่มพื้นที่ไปเรื่อยๆก่อน และแน่นอนครับที่ผมพูดหมายถึงการเพิ่มเลเวลแคมป์ไฟนั่นแหละ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือแผนที่ ถ้าไม่มีแผนที่นี่ผมจำทางแทบไม่ได้เลยนะ แล้วเราก็แวะขึ้นมาเอาไฟฉายครับเพื่อที่จะป้องกันตัวของนกฮูกนะ เพราะว่ากวางไม่น่าขยับได้แล้วครับ แล้วผมก็ได้แวะมาดูที่ถ้ำนะ ซึ่งมันก็มีแค่ดวงตาคู่หนึ่งนะที่มองผมอยู่ แต่สิ่งนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ แต่ตอนนี้เราต้องหาฟืนก่อน แล้วผมได้เจอเหมืองถ่านแล้วก็มานั่งเปิดกล่องดูจนผมได้หอกมาอันนึงครับ แน่นอนฮะว่าเอาไป combo กับปืนเลเซอร์เนี่ยโคตรแรง ยิงทีนึงแล้วก็ตีอีกทีนึงเนี่ยคือตายได้เลยนะ แล้วผมก็เอาของที่หาได้มาใส่ไว้ที่แคมป์แล้วก็ไปหาเนื้อต่อครับ ส่วนใหญ่เนื้อที่ผมหาจะเป็นเนื้อกระต่ายนะเพราะมันอยู่ใกล้บ้านดี แล้วในตอนที่มันใกล้เช้าเนี่ยผมก็ได้วิ่งออกไปข้างนอกแล้ว ไม่ใช่อะไรนะไปหาเนื้อเพิ่ม แล้วก็หาฟืนเพิ่มอีกเพราะว่ามันยังไม่พอครับ ผมรู้ได้ไงเหรอว่าใกล้จะเช้าแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เดาเอาแหละ และในจังหวะที่ผมเดินผ่านแคมป์ตัวตลก แน่นอนครับในหัวผมคิดได้อย่างหนึ่งเลย ผมก็เลยรีบเล่นเครื่องเล่นให้หมดทุก 3 อันเลย เพื่อที่ว่าผมจะได้เข้าไปเอาเคียวนะ เราจะได้ตายยากขึ้นไปอีก ผมใช้เวลาเล่นเครื่องเล่นไม่นานครับ หลังจากนั้นก็ได้เข้ามาในเขาวงกตแล้ว ไปเปิดกล่องเลยอันดับแรก แล้วผมก็ได้พายมาครับ ซึ่งนี่จะเป็นเสบียงของผมในตอนที่เดินในเขาวงกตนะ และการหาทางออกในเขาวงกตแห่งนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าแค่เดินตามลูกศรไปเท่านั้นเองครับ คุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจมอนนะ เดินผ่านไปได้เลย และในตอนนี้ครับผมก็ได้เดินมาถึงปลายทางแล้ว และไอ้ความสามารถของเคียวเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่ามันสามารถดูดเลือดได้ครับ นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ตายจนถึงวันที่ 100 ในเมื่ออาวุธครบมือขนาดนี้เนี่ยผมก็ได้ออกไปหาของตอนกลางคืนได้แล้วครับ ไม่ต้องไปนั่งกลัวหมาไม่ต้องไปนั่งกลัวตัวอะไรเลยเพราะเรามีความสามารถในการดูดเลือด แถมยังตีแรงอีกครับ ยังไม่รวมเลเซอร์อีกนะ ทั้งหมดนี่คือแบบครบเครื่องมากอะ่ะ นี่เพิ่งแค่วันที่ 3 เองนะ หาของตอนกลางคืนเนี่ยแบบชิล ชิวเกิน แล้วผมก็ได้เอาของทุกอย่างที่ผมหามาไปใส่ไว้ที่แคมป์ไฟครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็มีแต่เนื้อครับ ผมก็เลยออกไปหาของต่อเพราะผมต้องการถังน้ำมันมากเลยตอนเนี้ย มีแค่ไม้มันคงไม่พอสำหรับการเลื่อนเวลเราครับ ถือว่าเป็นการไปหากล่องแดงด้วยเลยแล้วกัน ใน EP นี้ผมพยายามมากเลยนะที่จะหาเลื่อย แต่ไม่รู้ว่าจะได้จับมันหรือเปล่าเนี่ย เปิดกล่องแดงมาหลายกล่องแล้วตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่ได้เจอเลยเลื่อยเนี่ย ได้แต่ลูกซอง คนเราก็น้อยใจเป็นเนาะ และมีคุณผู้ชมบางคนที่มาพิมพ์บอกผมด้วยว่าเคยจับเลื่อยแล้ว อย่าอวดเลยผมเศร้า และในตอนนี้พวกลัทธิก็มาบุกแล้วนะ ใน wave แรกมันก็ยังไม่เก่งหรอกแถมเราก็มีอาวุธเยอะด้วย ผมเลยรีบเคลียร์แล้วก็วิ่งออกมาหาของต่อ และปัญหาของผมตั้งแต่เล่นเกมนี้มาก็คือหมาครับคือมันมีปัญหากับผมมากเลยเหรอ คือวิ่งตามไม่หยุดเลย จะพยายามวิ่งไกลขนาดไหนมันก็ยังวิ่งตามมา คือสายตาดีโคตร ใช่แล้วใน map ที่มันไม่มีกวางเนี่ยโคตรสบายเลย มันไม่มีตัวไหนมาวิ่งไล่เราในตอนคืนเลยนะ ยกเว้นหมากับนกฮูกเนี่ย ผมมาหาของต่อแล้วก็ได้ไฟฉายกับขวานสีแดงมาเนาะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ขอเลื่อนหน่อยได้ไหม และผมก็ได้ไปเปิดกล่องอีกกล่องหนึ่งแล้วก็ได้กับดักมา ในตอนนี้เนี่ยผมวิ่งออกมาไกลใช้ได้อยู่นะ แต่ก็ยังไม่เจอ bandage เลยสักอัน ในตอนที่เราตามหามันเนี่ยเราจะหามันไม่เจอเว้ย และไอ้พอไม่ต้องการเนี่ยโผล่มาจังเลยใช่แล้วตอนนี้แคมป์ไฟเราก็เวลจะตันแล้วครับ ผมเลยออกไปตัดไม้แล้วเอามาใส่เพิ่มอีกนิดนึง เรียบร้อยครับ โอ้กว่าจะได้ อันดับต่อไปคือการหา bandage ครับ หรือว่าจะเป็น med kit ก็ได้ ได้หมดอะตอนนี้ขอให้เจอก่อน ผมก็เดินวนรอบ map อยู่ประมาณ 2-3 รอบครับ แล้วก็ได้เข้ามาในบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็เปิดกล่องครับได้ med kit มาแล้วอันหนึ่งโอ้กว่าจะได้ ผมวิ่งหาไอ้พวก bandage กับ med kit นี่ยันมืดอะแล้วผมวิ่งมาสักพักหนึ่งก็ได้เจอกับอาคารหลังหนึ่งครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นห้องบอสหรือเปล่าวะ เดินเข้ามา อ้าว นี่มันห้องอัปเกรดของนี่หว่าใช่ผมยังไม่ทำคลิปเกี่ยวกับขุยเลยนี่นะ แล้วคือนกฮูกบินลงมานี่คือจะทับกันเหรอ โอ้ อยู่ใกล้เหลือเกิน แล้วหมานี่คืออยากมีส่วนร่วมตลอดเลยหรือไงเนี่ยวิ่งมากัดกันจังเลย สงสัยว่าผมจะป๊อปในหมู่หมานะเนี่ยไหนๆนกฮูกก็ลงมาแล้วผมว่าเปิดกล่องตรงนี้เลยแล้วกัน ได้ bandage อันสุดท้ายมาแล้วครับ หรือจริง ๆ แล้วนกฮูกเขากำลังช่วยเหลือเราอยู่นะก่อนที่ผมจะกลับไปที่แคมป์ผมก็มานั่งเก็บกระสุนกับปืนไปก่อน แล้วก็ถึงเวลาช่วงเช้าแบบพอดิบพอดี ผมก็เลยวิ่งกลับไปที่แคมป์สิครับรออะไร และอันดับแรกที่ผมทำก็คือวิ่งไปหากวางก่อนเลยถือ med kit ใช้ไปที่ขาของมันครับ เพื่อเป็นการรักษาขาที่บาดเจ็บของมันด้วยนะ แล้วก็เอา bandage อีกอันนึงไปใช้กับเขาด้วยครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ต่อเขากลับไปที่เดิมครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเจ้ากวางก็ค่อยๆลุกขึ้นมานะ แล้วมันก็ได้ขออาหารผมครับ แน่นอนครับว่าผมเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว ผมก็เลยไปหยิบเนื้อที่มันกองอยู่ตรงแคมป์ไฟมาให้หมด เพราะผมก็ไม่รู้ไงว่ามันใช้เท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นครับแล้วก็เอาไปให้เจ้ากวางได้เลย ให้ไปเยอะขนาดนั้นเจ้ากวางกินเหลือด้วยนะ โอ้โห ตัวต้องใหญ่กินน้อยอยู่นะเราอะผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับในการช่วยเหลือเจ้ากวาง ผมเลยไปหยิบไอ้ก้อนสีชมพูมา หันหลังมาอีกทีหมามันจะมาแดกกวาง ก็คือหมามันเป็นอะไรกับผมจริงๆปะเนี่ย ผมก็ได้ยืนจัดการกับหมา2ตัวนี้อยู่สักพักหนึ่งครับ พอเสร็จแล้วเจ้ากวางก็ได้ลุกขึ้นมาครับ มันก็ได้ขอของชิ้นสุดท้ายกับผมนะ ก็คือไอ้ก้อนสีชมพูนั่นแหละครับ แล้วมันก็ทำท่าทางเหมือนกำลังหาอะไรอยู่ด้วย พอผมให้มันไปมันก็เอาไปดมครับ เหมือนจะชื่นใจฮะ แล้วพอมันดมอยู่สักพักหนึ่งมันก็ได้รู้ตัวครับว่าต้องทำอะไรต่อไป มันก็ได้วิ่งออกไปครับเพื่อที่จะไปหาคู่ต่อสู้ของมัน และไอ้ตัวที่มันไปหาเนี่ยคือตัวที่อยู่ในถ้ำนะ แล้วผมก็ได้กลับมาดูที่ถ้ำอีกครั้งหนึ่งซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันสามารถเดินเข้าไปได้แล้วนะแต่ว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยมันกระโดดลงไปไม่ได้ครับผมเลยมาเปิดกล่องด้านหลังผมทำไมไม่เป็นกล่องสีแดงวะเสียดายเสียดายแล้วก็ได้กลับมาที่แคมป์อีกครั้งหนึ่งครับผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องไปช่วยเด็กช่วยกวางอย่างที่ว่าเป็นเกมช่วยกวางมาแล้วเนี่ยผมลืมเด็กไปจริงๆนะผมก็เลยวิ่งไปช่วยมาในตอนคืนนี่แหละก็ไม่น่ามีตัวอะไรมาวิ่งไล่ผมแล้วครับนอกจากนกฮูกนะผมก็ได้เอาหมามากองเป็นกระจุกกันแล้วก็ยิงไปทีหนึ่งแล้วก็เอาเคียวไปตีครับโดน combo เซตนี้ไปทีหนึ่งนี่คือแบบหายทั้งกองอะบอกเลยแล้วก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นครับนกฮูกบินเข้ามาในใต้ดินได้ตอนแรกผมว่าจะรอให้มันติดอยู่ข้างในนะแต่ว่ามันบินหนีไปก่อนเนี่ยสิผมเลยกลับลงไปข้างล่างครับแล้วก็รอมันลงมาอีกรอบหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่กลับลงมาหาผมอีกเลยและในตอนนี้ครับมันก็เช้าพอดีด้วยนะผมเลยขึ้นมาเก็บเนื้อแล้วก็หนังกลับไปที่แคมป์ครับและแน่นอนครับผมจะไปช่วยเด็กอีก3คนที่เหลืออยู่นะแต่ไอ้วิธีที่จะไปช่วยง่ายๆเนี่ยก็คือผมจะต้อง craft เข็มทิศก่อนครับและก่อนที่จะ craft เข็มทิศผมต้องอัปเกรดโต๊ะ craft ก่อนอีกผมเลยจะต้องออกไปหาเหล็กเพิ่มตอนนี้บอกเลยว่าไม่มีเหล็กอยู่ในโต๊ะ craft เลยครับก็ตั้งแต่ต้นเกมเราหากันแต่น้ำมันนี่หว่าพอหาครบแล้วก็อัปเกรดโต๊ะ craft ครับแล้วก็ทำเข็มทิศขึ้นมาแล้วก็ไปหาเด็กเพิ่มได้เลยเพราะเรามีเข็มทิศเนี่ยมันก็หาเด็กง่ายขึ้นไงไม่ต้องไปเดินหาทั่ว map โอ้นานแล้วเหมือนตอนนี้เนี่ยมันจะมีหมาตัวหนึ่งมาเดินผลักผมครับแล้วผลักตกได้ด้วยนะประเด็นน่ะแล้วผมก็เดินกลับขึ้นมาครับแล้วก็ตกลงไปอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมอย่าเพิ่งว่าผมนะผมแค่ลื่นใช้เวลาเคลียร์อยู่ไม่นานครับแล้วก็ได้ลงมาช่วยเด็กพอขึ้นมาก็มืดพอดีเลยอะและรอบนี้ก็เป็นนกฮูกเหมือนเดิมครับเพราะตอนนี้เนี่ยกวางเขายังเป็นเพื่อนกับเราอยู่นะพอเราเก็บเวลาเรียบร้อยแล้วเราก็กลับไปที่แคมป์ครับเพื่อที่ว่าจะได้ไปเตรียมช่วยเด็กอีกคนหนึ่งผมจะตัดไปตอนที่ผมไปช่วยเด็กเลยนะเจ้าเด็กคนนี้เนี่ยจะเป็นเด็กคนที่3ครับที่ผมไปช่วยแล้วหลังจากที่เราไปช่วยเจ้ากวางมาเนี่ยดูซิว่าเจ้ากวางจะมาช่วยเราในวันที่พวกลัทธิมันมาบุกเราไหมตอนแรกผมก็คิดว่าจะมีแอนิเมชันอะไรซะอีกแต่ก็ไม่มีนะแล้วก็รอสักพักหนึ่งครับก่อนที่กวางจะมาแล้วก็มาแล้วครับตาสีแดงโผล่มาเลยก็คือมันตีแรงมากเลยครับแถมยังช่วยเราตีแล้วก็ไม่ตีเราอีกด้วยนะการที่เรามาช่วยกวางเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากเลยครับถ้าเกิดมันช่วยเราตลอดเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โกงมากนะมันจะกลายเป็นเกม AFK แบบ 100% ได้เลยอ่ะคือเราปล่อยกวางตีไปเรื่อยๆครับแล้วเราก็หาที่แอบไว้เดี๋ยวสักพักหนึ่งมอนทั้งหมดก็ตายเรียบร้อยแล้วโอ้โหเป็นอะไรที่แบบโกงเกินอาจจะได้ผมเดินหากล่องแดงไม่เจอผมก็เลยมาเปิดในหอคอยมันซะเลยและแน่นอนครับผมไม่ได้เลื่อยน่าจะเป็นเกาะแทนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมได้ไปช่วยเด็กคนสุดท้ายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอช่วยอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็รอจนถึงวันที่ 99 เพื่อที่จะดูว่าจะมีกวางมาช่วยเราเหมือนเดิมไหม เพราะไอ้ตามปกติเนี่ยตอนวันที่ 99 เนี่ยกวางมันจะโผล่มาเล่นแอนิเมชันให้เราเห็นใช่ไหมใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกวางมันไม่ได้มาช่วยเราตลอดเวลาครับอาจจะประมาณแค่ 4-5 ครั้งมั้งครับที่มันมาช่วยเราและนี่ก็คือแอนิเมชันตอนสุดท้ายครับก่อนที่กวางจะหนีไปนะซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะหรือว่าตามันไม่เป็นสีแดงกันแน่หรือถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปก็บอกผมได้ในคอมเมนต์นะและสุดท้ายนี้ครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็ด้วยนะแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้ผมเล่นแบบไหนหรืออยากให้ผมเล่นอาชีพไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ